หน้าร้อนนี้มีพัดลมพกพากันหรือยัง ผมจะแนะนำพัดลมพกพาที่พกพาได้สะดวกมากที่สุด ตั้งแต่ผมมีพัดลมพกพามาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับในแบรนด์ Jisulife รุ่น Life เก้า นะครับ มาดูกันว่าตัวนี้มันทำงานอย่างไรแล้ววัสดุเขาเป็นยังไงบ้างครับ แล้วผมต้องบอกเลยนะครับว่าพัดลมตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพกพาติดตัวตลอดเพราะว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับเนี่ยมันพกพาง่ายดู เพื่อนๆลองดูนะครับมันเล็กแค่นี้เอง ผมจะใส่กระเป๋ากางเกงนะครับจะพกในกระเป๋าทำงานต่างๆ ก็สามารถพกง่ายๆนะครับพัดลมตัวนี้นะครับเขาสามารถใส่สายคล้องได้ด้วยนะครับและในกล่องเขาแถมสายคล้องคอมาให้ด้วยนะ ด้านบนนะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับด้านในตรงนี้นะครับเป็นมอเตอร์นะครับที่อยู่ของมอเตอร์ความแรงสูงของเจ้าตัวนี้นะครับและในส่วนตรงนี้นะครับพัดลมตัวนี้เขามีในส่วนของปุ่มนะครับในการ safety ได้ เวลาเรากดเลื่อนไปแบบนี้นะครับเราก็ไม่สามารถใช้งานได้ กรณีที่เราจะโดนปุ่มโดยบังเอิญนะครับเพียงแค่เราเปิดตรงด้านหลังนี้ เราก็สามารถกดปุ่มเพื่อเปิดพัดลมได้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือปุ่ม safety นะ ดูจากภายนอกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมมันเป็นพลาสติกแบบนี้ใช่ไหมครับ ด้านล่างก็เป็นพลาสติก แต่ว่าผมจะบอกแบบนี้พลาสติกดูดีมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้และที่สำคัญนะครับให้ดูตามจุดต่างๆ ในส่วนของพอร์ตชาร์จด้านหลังตัวนี้ ด้านหน้านะครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มของเขานะครับ พัดลมตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า เกียร์ด้วยกันนะครับ เบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไล่วนไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเปิด หนึ่ง สอง สาม แบบนี้อยู่ แล้วรู้สึกว่าต้องการจะปิดพัดลมนะครับ เพียงแค่เรากดค้างในปุ่ม power ของเขาแบบนี้ ก็จะเป็นการปิดพัดลมแล้วนะครับ และก็ต้องบอกนะครับ ตัวนี้ด้านล่างเป็นพื้นยางด้วยนะ ใครวางบนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องกังวล ผมรู้นะครับ เพื่อนๆต้องคิดเหมือนผมแน่เลยว่าเล็กๆ แค่เนี้ยมันจะเย็นแค่ไหน แต่ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าดูถูกนะครับในส่วนของตัวรูแบบนี้นะครับ ให้ความเย็นที่ดีมากๆนะครับ และแรงลมที่ออกมาพุ่งตรงปะทะเป็นตรงๆ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือมันไม่กระจายนั่นเองนะครับ แล้วเวลาเปิดเป็นยังไงครับ เบอร์หนึ่งประมาณนี้นะครับ ดูที่ผมผมนะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์ห้าประมาณนี้นะครับ ดูที่ผมนะครับ ดูที่ผมนะ ทิ้งระยะห่างของเขา บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเล็กนะครับไอตัวเนี้ยแรงลมมันไม่กระจาย เพื่อนๆลองแบบนี้ วางให้ไกลจากเรานิดนึง วางไว้สักประมาณฟุตครึ่งนะครับ แล้วก็วางลองดู ลมที่ใช้นะครับในการวางเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดี และที่สำคัญตัวนี้แบตเตอรี่เขาอึดมากๆนะครับ และยิ่งเจ้าตัวมอเตอร์ตัวนี้ครับเล็ก ๆ แบบนี้นะครับเขาสามารถใช้งานได้ยาวนานมากๆนะครับ เวลาเปิดที่แรงลมเบอร์ ห้า อยู่ได้ถึง สาม ชั่วโมงเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดที่เบอร์หนึ่งนะครับได้ที่ สิบสอง ชั่วโมงเลยถือและพัดลมแบบนี้นะครับถือว่าจะดูเป็นพลาสติกทั้งหมดแบบนี้นะครับ แต่ว่าทุกจุดนะครับเขาใส่ใจตั้งแต่การสกรีนลายการทำปุ่มต่างๆนะครับ ตั้งแต่พอร์ตชาร์จทุกตรงนะครับ พัดลมตัวนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นพัดลมแบบพรีเมียมก็ว่าได้เลย แล้วก็สรุปแล้วนะครับ ใครนะครับที่อยากจะได้พัดลมแบบเล็กๆ พกพาแบบนี้นะครับเก็บกระเป๋าพกพาง่ายๆ ผมบอกเลยว่าคุณผู้หญิงไม่ควรพลาดนะครับ พัดลมพกพาแบบนี้ใช้มีประโยชน์แน่นอน มีติดกระเป๋าไว้ได้ใช้งานแน่นอนในช่วงหน้าร้อนตอนนี้ ใครสนใจพิกัดอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับตะกร้าสีเหลืองเลยนะครับ ในแบรนด์ Jisulife ผมบอกเลยพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะหาพัดลมพกพานะ